สกายได้ยินเปล่า
อะไรนะครับ
ได้ยินป่ะได้ยินพี่ตีพูดป่ะว่ารอได้
ได้ยินเปล่าพี่ตีพูดว่าอะไร นานเท่าไหร่ก็รอได้
งั้นเดี๋ยวอีกสักสองชั่วโมงค่อยมาได้ไหม
ขอให้เป็นสกาย
เอา2 ชั่วโมงค่อยมาได้ไหม2 ชั่วโมงค่อยมาได้ไหม
พี่ว่าบัตรจอดรถจะไม่รอพี่
เอาพี่มา
ตอนหน้าแดงด้วยนะติ
รอตั้งนาน
อาสกายเป็นไงบ้างกับลุควันนี้ของเรา
ครับก็วันนี้ก็เป็นเสื้อ UNIQLO นะครับ เป็น JW Anderson ครับ ก็เป็นคอลเลกชันพิเศษครับ
คอลเลคชันนี้มีความพิเศษยังไงครับ
ครับก็รอบนี้ก็จะเป็น New Color New Silhouette นะครับ ก็จะมีสีสันเฉดใหม่ๆนะครับ แล้วก็รวมถึง Silhouette นะครับ ก็จะมี shape มี layer ต่างๆ ที่พิเศษมากขึ้นครับ
จริงๆเวลาเราเลือกสีเราต้องเลือกให้แบบจากความชอบแต่จากอะไร
ผมว่ามีหลายอย่างมากเลย ผมว่ามันแล้วแต่ taste ของแต่ละคน แล้วก็ความเข้าของสีอะแบบที่เขาจะมีตรวจสอบใช่ไหมว่าอย่างเราเงี้ยpersonal color ของเราคือสีอะไร แต่ส่วนตัวก็ไม่เคยทำนะ
แต่ปกติเราคุณชอบสีอะไรสกายถ้าตัวสกายเอง
ปกติจริงๆจะชอบอะไรที่ colorful ไม่ก็เรียบๆไปเลย
อ๋อ ดู colorful ที่ดู
จริง
เป็นสี colorful เลยเหรอ
ต่างกับเธอเหมือนกันนะ
colorful แต่แบบไม่ใช่ colorful แบบว่า
ๆชูชา
แดงเหลืองอย่างเงี้ยนะ
อ่า
หมายถึงว่าแดงได้แต่ข้างล่างก็อาจจะเป็นแบบว่าโทนที่แบบว่า
ครึม
เรียบๆนิดนึง แล้วก็มี layer แบบเฉดอะเฉดแบบแดงแดงอ่อนอย่างเงี้ยให้มันแบบผสมแล้วก็มีความ soft นิดนึงครับ
ซึ่งจริงๆต้องมีตามวันด้วยไหมจันทร์สีนี้มงคลต้องมีมาสำหรับเรา
สีมงคลใช่ไหมมีครับตาราง
พี่ว่าแล้วใช่
จริงเหรอ
แปะไว้ที่ ประตูเรียกว่าอะไรประตูตู้เสื้อผ้า
จริงเลยเอาอย่างนั้นแต่งตามสีตามวันเลยเหรอ
มีครับ ความเชื่อนี้เกิดมาตั้งแต่แบบ
พลังสีมงคล
ออกกองซีรีส์แล้วแบบว่าใช้ได้จริง
จริงเหรอ
ฝนไม่ตก
จริงเหรอ
ถ่ายง่าย
อ่า
ผ่านไว
แล้วถ้าวันไหนสีไม่มงคลใส่ไปแล้วมันจะเกิด
เออ ใส่ไงเกิดอะไรขึ้น
อาเพศยังไง
ความอับก็จะอาจจะตามมานิดนึงไม่ใช่ความอับชื้นนะ
เออเออ
ความอับอย่างอื่น
อ่า
เออมาเลยคือหมายความว่าเรารู้สึกเองได้เลยเหรอว่าวันนี้รู้สึกไม่ค่อยดีไม่ค่อย
มันผมว่าไม่แน่ใจว่ามันเป็นเรื่องของสภาพจิตใจหรือเปล่าหมายถึงการใส่แบบอะไรที่เรารู้สึกว่าเอ้ยวันนี้มัน lucky นะมันก็ทำให้ แบบว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอ่ะมันเป็นเหมือนแบบ
เพิ่มพลังบวกให้เรา
manifest ตัวเองอ่ะ ครับผม
ซึ่งจริงๆแล้วเราไม่ได้เป็นคนเชื่ออะไรขนาดนั้น
ไม่เชื่อครับผมเชื่อวิทยาศาสตร์
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
แต่ใส่ตามวันเฉย
ใช่ครับ
มีสีอะไรที่สกายใส่แล้วรอดทุกครั้ง
ใส่แล้วมันปังอ่ะประมาณว่าเออ
เออ ที่เรารู้สึกว่าเอ้ยสีเนี้ยมันดู
ๆสีมงคลเรา
เออมงคลแดงหรือเปล่า
มีสีไหนไม่รอดเลยครับ
เอาให้มันได้อย่างนี้สิ
ขอสีมงคลก่อนขอสีมงคลก่อนที่
เออ
สีมงคล
แบบ
ตามวันไงมงคลตามวันไง
<laughs> เนี่ยปีใหม่แล้วเขาก็จะมีสีใหม่ๆมาด้วยเพราะมันเปลี่ยนทุกปีใช่ไหม
อ่า อ่า
อ่า
แล้วเราเปลี่ยนยังปีนี้เราเปลี่ยนอย่างเปลี่ยนป้ายที่ทำ
ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับยังดูในอินเทอร์เน็ตอยู่เลย
เหรอ อ๋อ
ใช่
เอาเลยเลยเอาฝากก่อนฝากก่อนฝากก่อน
ดูเลย
ขำแรงมาก
ทำไมอ่ะมันดูเก่าเหรอ
เออเอา
โอเคมันได้อยู่อ่ะฝาก UNIQLO ดู
ฝากฝากฝากอ่า
ใจลูก
ครับก็ขอฝาก UNIQLO คอลเลกชันนี้นะครับ Spring Summer 2026 ครับก็ New Color New Silhouette ครับ
อ่า
เป็นยังไงบ้างเราไปเป็นลูกศิษย์ที่วัดมาที่เชียงใหม่ เราดูแบบฝากทุ่งฝากที่นู่นนี่นั่นอะไรยังไง
ทำไมอยู่ๆมันเป็นวัดผมสงสัย
ก็เป็นก็เหมือนปีแรกที่เราไปมันก็เราไม่ได้เจอแบบว่า พระไงแบบปีแรกเราไปเราก็แบบว่าไปไหว้ตามที่มีคนแนะนำมาแล้วแบบรอบหลังได้มีโอกาสเจอพระอาจารย์ก็แบบ ได้พูดคุยแล้วก็แบบรู้สึกเออดีอะรู้สึกมาที่นี่แล้วมันแบบบรรยากาศดีกลับไปแล้วมันรู้สึก ร่มรื่น
อ่า
สมองปลอดโปร่ง
อ่า
สงบยังไงบ้างจิตใจ
จิตใจเหรอครับก็ สงบยังไงจิตใจ
หมายถึงว่าจิตใจไป
คือ รู้สึกว่า
ได้ไปฮิวใจสงบยังไงบ้
ได้พูดได้ฮิวใจยังไงบ้าง
อ๋อคือ
าง
ด้วยบรรยากาศในวัดมันเขาแบบดีอะครับทำมาดีแบบมันมีความญี่ปุ่นนิดนึงแล้วก็มีน้ำตกอยู่ข้างหลังมีพญานาคเงี้ยมันรู้สึกแบบว่า
อ่า
เออบรรยากาศมันแบบไปแล้วรู้สึก
เออ
เป็นเหมือนอะไรเดียเป็นเหมือนป่าหิมพานต์อะไรเงี้ยมั้ง
อ่า
เป็นแบบเหมือนโลกสมมุติอะไรเงี้ยครับ
เออเราพูดเรื่องถึงความสงบเย็นอะไรอย่างนี้เลยเหรอสกาย
แต่เหมือนว่า
มันเย็นเย็นจริงๆครับไม่รู้อะแต่PM ก็เยอะอยู่ดีครับ
<laughs> ดีมันก็อยู่
หลายคนก็เลยมองว่าเราสองคนกับนานี้เป็นโยมอุปถาก
กับวันนี
กับวัดนี้เพราะว่าครั้งที่แล้วนานี้ไปถวายเรือใช่ปะ
้เออ
ครับ
เออครั้งนี้เราก็ไปกันอีกเออเป็นยังไงบ้าง
คือก็ปกติก็จะแบบ เราก็แบบมี contact กับทางวัดอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
คนเด็ก <laughs> โอ้โหมีคนเด็ก
หมายถึงแบบ
มีความศรัทธา
คนเด็ก
บางครั้งแบบทาง
เออ
ทางพระอาจารย์ก็แบบมีอะไรแบบว่า ให้แบบว่าประสานต่อเป็นกระบอกเสียงให้อย่างเงี้ยเราก็ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันอย่างเงี้ยครับ
อ๋อร่วมอนุโมทนากันร่วมทำบุญ
ก็ดูเหมือนเรากับวัดนี้ดูแบบ
เออ สมพงษ์
ดวงมันผูกกันเออ
สมพงษ์กันเพราะว่าตั้งแต่ถูกด้ายแดงกับวันนี้ก็คือปังมาตลอด
เออ
สาธุ
วันนี้ได้แดงเพิ่มมาไหมลูกที่ข้อมือเนี่ย
มันเป็นรอบนี้เป็นคอลเลกชันอย่างอื่น
อะไรอะไรอะไรที่ได้
อาจจะไม่ได้โผล่ในนอกข้างนอกครับ
อ่าสกายรู้สึกเหมือนว่าการที่เราสองคนไปมันเหมือนเป็นการนำเทรนด์เพราะทุกคนก็ต้องไป
เออ ตามสกายไป
ตอกบัตรที่นี่หมดเลย
เออ
ผมว่าไม่ขนาดนั้นหรอกผมว่ามันเป็นแบบเหมือนเรื่อง ความเชื่อความเลื่อมใสความสบายใจมากกว่าแบบบางคนก็ไปทำแล้วแบบสบายใจอย่างเงี้ยเราก็แบบไม่ได้ถึงกับเป็นผู้นำเทรนอะไรขนาดนั้นหรอกเพราะว่าจริงๆวัดก็ มีชื่อเสียงอยู่แล้วแบบ ก็มีคนแนะนำเรามาอีกทีก็แปลว่าต้องมีหลายคนมาแล้วแบบ
คือล่าสุดแก๊งสกาเลต
ได้จริงอะไรอย่างเงี้ย ชั้น30อ๋อครับเพื่อนๆชั้น30ก็มีมาถามเรื่อยๆครับ
แล้วเราให้เขาเรียกนะให้คำแนะนำยังไงหรือว่าให้ยังไง
ก็ ฝากคนอื่นแนะนำต่อไปอีกทีหนึ่ง
เออเพราะอย่างนั้นแก๊งสกาเลตเขาก็ยกกองไปถ่ายนั่นเขาก็ยกกองไป
ไป เออใช่
เออไหว้นี่นี่ไง
ครับ ก็ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ดีนะแบบเราทำงานเครียดๆแล้วแบบ หาที่พึ่งอะหาที่พึ่งใบบุญ
อาหารที่พึ่งทางใจ
เอาที่พึ่งทางใจ
พึ่งทางใจ
คำผิดเหรอ
ที่พึ่งไปบุญ
อย่าไปฟังเรื่องพี่
ใช่ครับก็ อะไรนะครับ
เขาบอกเป็น friend of เราเป็น friend of
โอ้โห อย่าเลยครับอย่าเอาศาสนามาล้อเล่น <laughs> เสียว เสียวกรมพระพุทธศาสนาเข้าเรียกว่าเป็นเราเป็นแบบ
ไม่แต่รู้สึกไงว่า
ญาติโยม
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
เป็น ญาติโยมที่เลื่อมใส
เป็นผู้ศรัทธาเป็นผู้ศรัทธาแต่ว่าพอเราไปทำหลายคนแฟนคลับหรือว่าคนเขาก็ไปกันไปอย่างเงี้ยมันเลยทำให้วัดรู้สึกว่ามีชื่อเสียงขึ้นรู้สึกดีใจไหมว่าคนเข้าวัดเยอะ
ครับ คือผมว่าก็ ดีใจแล้วก็ เรียกว่าอะไรดีอนุโมทนาด้วยครับเพราะว่า เหมือนตรงนั้นก็มันไม่ใช่แบบว่าอยู่ในเมืองอ่ะมันไม่ได้อยู่ในตัวเมืองเลยก็จะเป็นแบบว่าวัดที่ห่างไกลออกไปแล้วแถวๆนั้นก็แบบมีชุมชนที่เขาแบบมีความต้องการ
ใช่ใช่
อะไรบางอย่างแบบว่าเรื่องของการ ระบบสาธารณูปโภครวมไปถึงการใช้ชีวิตปากท้องอย่างเงี้ยแล้วก็ รู้สึกการได้ไปที่นั่นแล้วแบบว่าคนไปตามแล้วก็แบบไปทำบุญอย่างเงี้ยก็เหมือนได้ช่วยเหลือคนในท้องที่ด้วยเพราะว่าพระอาจารย์ท่านก็มีโครงการแบบว่าช่วยคนในท้องที่เยอะมากครับ
ตอนนี้วัฒนาเปลี่ยน วัดพัฒนาเปลี่ยนไปเยอะไหมสกาย
จริงๆวัดดูดีอยู่แล้วครับแต่ว่า
อยู่แล้ว
ก็มี traffic มากขึ้นแล้วก็แบบมีคนมาบริจาคมากขึ้นอย่างเงี้ยก็ดีใจ
หลวงพี่บอกว่ายังไงบ้างครับที่มีคนมาตามรอยเราเยอะเลยหลวงพี่เขาพูดว่าไงบ้าง
ก็ ก็ได้แดงของขาดแล้วนะโยมอย่างเงี้ย
เออ
จริงเหรอ
จริงอยู่
เออ
เพราะว่าคน
หลวงพ่อบอกได้เรื่องของ
เวลา
คือ
ขันเลยเหรอ
คนไปเอาด้ายแดงแล้วก็จะมาอวดเราถูกปะ
ก็แล้วแต่คนครับคือเขาแบบไม่ได้ limit ไงว่าหยิบได้เท่าไหร่ใช่ครับ
อืม
ก็บางคนก็หยิบไปเยอะหน่อยอย่างเงี้ยแต่ก็ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรครับก็แบบว่า
อ่า
ตามแบบว่าความศรัทธาแต่ว่าผมว่ามันดีตรงที่เหมือนท่านบอกว่าได้เนี่ยเขาแบบว่าให้คนในชุมชนนะครับเป็นคนทำเองเพราะฉะนั้นแบบว่า
อ๋อ สร้างงานสร้างอาชีพ
เงินมันก็จะแบบไหลไหลเวียนอยู่ในชุมชนก็ดีครับ
ก็เหมือนแบบว่าคนที่ไปส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบกลุ่มวัยรุ่นเออ
ครับ
คนก็เลยมองว่าแบบเราไอ้นี่มากขึ้นทำให้กลุ่มวัยรุ่นเข้าวัดมากขึ้น
เป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ
มีไหมล่ะแฟนคลับเรามีมาอวด
มีครับมีครับก็ที่ไปล่าสุดก็เจอ วัยรุ่นเยอะขึ้นนะครับอืม
ถามเขาไปว่าเขามาทำไม
ทำไม
เขาอยากมีคู่แบบสกายไหมอะไรอย่างเงี้ย
เราเป็นเจ้าภาพเหรอไม่ใช่
เออ
ถ้าอย่างสกายแนะนำว่าวัดเนี้ยควรไปทำอะไรไปขอโชคหรือไปขอคู่
ผมว่า
เออใช่เออนี่แหละ
ผมว่าได้หมดเลยอ่ะคือ
อ่า
หลักๆคือจะเป็นท้าวเวสใช่ไหมครับแต่ว่าข้างในก็จะมี
อ่า
พญานาค ใช่ครับก็ขอได้ทุกเรื่องผมว่าเรื่องงานเรื่อง โชคลาภเรื่อง ความโชคดีอ่ะเพราะเขาก็จะมี ธูปที่เป็นเลขอะครับที่จุดแล้วเป็นเลขอย่างเงี้ย
ซึ่งหลายคนก็ไปโฟกัสที่เลขของสกายรถตู้ของเราสกายคิดว่างวดนี้มันมาไหม
เออ
พี่ซื้อแล้วพี่ซื้อแล้วนะพี่ซื้อแล้วพี่ซื้อแล้ว
ได้เห็นหรือยังได้เห็นหรือยัง ได้เห็นหรือยัง
รถตู้อะเลขรถตู้อะ
ช่วงหลังรู้สึกเล่นกับความเชื่อเยอะเหลือเกิน
ใช่ไง
จะมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าเนี่ย
เออ
ครับ
คิดว่ายังไงคิดว่า
จำได้ไหม
งวดนี้จะมาไหม
จำอะไรจำเลขเหรอครับ
เออ
เออ
จำไม่ได้ครับคือไม่เคยถูกกับตัวเองเลยไงเพราะว่า
เลขอ่ะ
ทำบุญกับตัวเองไม่ขึ้น ทำขึ้นแต่กับคนอื่นไง
เออ
แบบจิ้มให้คนอื่นแล้วถูกแต่ว่า
อ๋อ
พอตั้งใจจะซื้อเองแล้วไม่เคยถูกเลยชีวิตนี้
แต่หลายคนก็จับตาเลขเวลาเราไปไหนเลขมันก็จะมาคิดว่ายังไงเป็นการให้เลขคนอื่น
คิดค่าคอมมิชชั่นได้ไหมครับ
เคยได้ไหมเคยได้ไหม
3%ก็ได้อาเหมือนในหน้าที่ดิน
เอา
ไม่
ได้ปะ
เออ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 
บอกเคยได้ไหมเคย เขาเคยเอามาให้เราไหมแบบว่า
เคยครับเคยมี จิ้มให้ช่างแต่งหน้าถูกแล้วเขาก็เอาอะไรมารู้ไหมครับเอาอกไก่ปั่นมาถวาย10ขวด
โอเคไปมาถวายเรานะ
แทน แทนในเนี่ยแทนน้ำแดง
โอกไก่ไปมาถวายสกายนะ
ใช่ครับ
มันเห็นเราพี่หุ่นอยู่
มันเป็นกุมาร
อ๋อ
ก็คือถ้าใครถูกก็เอาอกไก่ปั่นมาให้สกายได้
ก็ได้ครับแต่ถ้าเป็น 3%ค่าคอมมิชชั่นก็จะดี
เดี๋ยว
อ๋อ
ยิ่งขึ้นไป
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ